สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนู ตับหมูผัดกระเทียมพริกไทย เมนูทำง่ายและอร่อยมาก ใครที่ชอบกินตับเจ๊บอกได้เลยว่าเมนูนี้เข้าทางแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วก็มาเตรียมวัตถุดิบแล้วไปเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกใส่รากผักชีลงไป แล้วโขลกให้รากผักชีแหลก ตามด้วยกระเทียม พริกไทยเม็ด จากนั้นก็โขลกส่วนผสมให้เข้ากัน โขลกไปเรื่อยๆจนกว่าจะแหลกดีนะคะทุกคน เมื่อแหลกดีแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ มาในส่วนของตับกัน นำตับใส่ภาชนะ เปิดน้ำล้างทำความสะอาดสักหน่อย เมื่อล้างเสร็จแล้วก็เทน้ำทิ้ง จากนั้นก็เปิดน้ำเปล่าใส่อีกครั้ง ใส่แป้งข้าวโพดลงไป ตามด้วยเกลือ การที่ล้างด้วยวิธีนี้จะช่วยลดความคาวของตับลงไปได้ค่ะ ล้างไปเรื่อยๆ จากนั้นก็ใช้กระชอนกรองน้ำออก แล้วเปิดน้ำเปล่าล้างอีกครั้ง ครั้งนี้เอาให้สะอาดดีเลยนะคะ เมื่อสะเด็ดน้ำก็นำตับใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้ ตามด้วยสามเกลอที่เราโขลกไว้ค่ะ ใส่ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย แป้งทอดกรอบ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆเลยนะคะ เอาให้เข้าเนื้อกันไปเลย เมื่อเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนจ้า ต่อไปมาทำกระเทียมเจียวกันค่ะ นำกระเทียมมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเท่าๆกัน เมื่อหั่นจนหมดแล้วก็นำกระเทียมไปเจียวค่ะ ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียมที่หั่นทิ้งไว้แล้ว เจียวไปเรื่อยๆให้มีสีเหลือง เอาให้กรอบเลยนะทุกคน ขั้นตอนนี้เจ๊บอกว่ากระเทียมหอมมาก เมื่อเสร็จแล้วก็นำไปพัก แล้วเรามาผัดตับกันค่ะ ตั้งกระทะเทน้ำมัน ใส่ตับหมูที่เราหมักเตรียมไว้แล้วลงไป ผัดให้ตับสุกพอประมาณนะคะทุกคน อย่าให้นานเกินไป เพราะเดี๋ยวตับหมูจะแข็งกระด้างแล้วทานไม่อร่อยจ้า จากนั้นเมื่อผัดเสร็จแล้วก็ตักใส่จาน แล้วโรยด้วยกระเทียมเจียวที่เราได้เตรียมไว้ พร้อมเสิร์ฟเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เมนูตับผัดกระเทียมพริกไทย เจ๊บอกเลยว่ากลิ่นหอมมาก ทานคู่ข้าวสวยร้อนๆ หรือแตงกวาสดๆ มันฟินมากค่ะทุกคน อย่ารอช้าไปทำตามกันได้เลย ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ